ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หลังจากที่เราได้สอนการฟาร์ม 93 ระดับปกติไปนะฮะ แล้วก็ test กันไป 6 รอบนะฮะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ ผมก็เลยได้ลอง test ทั้งหมด 222 กุญแจก็คือ ถ้าใช้ ruby ก็ใช้ทั้งหมด 200 ruby นะครับ แล้วก็มีกุญแจติดตัวอีก 2 นะฮะ ก็ได้ผลมาดังนี้ครับผม ก็มี ธาตุ4ดาวนะครับ 1 ใบนะฮะ ใช่ไหม ผมเลื่อนดูก่อนนะครับ ธาตุ4ดาว 1 รอบนะครับ อ้าว นะฮะ แล้วก็ 3 ดาวอีก 1 รอบนะครับ อย่างละ 1 ใบนะฮะ อัญมณี 6 ดาว กี่เม็ดเอ่ย โอ้2 เม็ดนะครับ ก็ตกเฉลี่ย 1 ชุดเนี่ย ได้ 1 ชุด 100 ruby เนี่ย จะได้ประมาณ 1 เม็ดนะฮะ เป็นอย่างต่ำนะครับ นี่เราเปิด hot time นะครับ แล้วก็ 3 ดาวเนี่ย ทั้งหมดกี่อันเนี่ย 12 13 14 15 16 นะฮะ 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 คร่าวๆนะฮะ ก็ 32 ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น4ดาวเนี่ย 1 2 เม็ดนะฮะ 3 เม็ดนะครับ 4 เม็ดนะฮะ เป็น 4 ดาวอีก กี่เม็ดนะ เมื่อกี้นับนั่นแหละ 1 2 3 4 เม็ดนะครับ แล้วก็เป็นการ์ด 4 ดาวเนี่ยไปลงกับเซลเซียนเนี่ย 2 ตัวนะครับ การ์ด 4 ดาวอีก 2 ตัว นะครับ แล้วก็เป็นการ์ด 3 ดาวอีก 1 2 3 4 5 นะครับ 1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารวมทั้งหมดเนี่ย เราก็จะได้ทั้งหมด 1 2บวก4 6 38 39 40 41 42 47 นะครับ 200 กว่าแจเนี่ยเราลงได้ประมาณหาร 3 นะ ก็ได้ทั้งหมด 74 นะครับ 73 74 รอบนะครับ ก็ได้ขนาดนี้นะฮะ เท่ากับมี ตกทองประมาณ 20 กว่ารอบนะครับ ก็ได้ทองมา 300,000 กว่าการ์ด 10 ใบนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมด 38 นะฮะ ก็เรียกว่า สุดๆไปเลยนะครับสำหรับ map นี้นะฮะ ก็เป็นบทสรุปสำหรับด่าน 93 แล้วกันนะฮะ ไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ อันนี้ก็ตามผลให้นะฮะว่ามัน work จริงไหมนะครับ เจอกันใหม่ครับผม กดไลค์ Subscribe ไว้ได้นะฮะ รวมถึงอยากให้ทำอะไรนะ ลองเสนอไว้ได้นะครับ ถ้าสะดวกเดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ ลาไปก่อนจ้า